สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Yuri's Revenge กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะและในวันนี้เราอยู่กับคุณ Valgo Hart นะครับผม เป็นอิรักสีส้มที่ฝั่งซ้ายนะครับ สู้กับคุณคูโดสเจ้าเก่าเช่นเดิมนะฮะ คราวนี้เป็นอิรักสีน้ำเงินที่ฝั่งขวานะครับ สำหรับตอนนี้นะฮะเล่นอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Lucky Luke นะครับเวอร์ชันPre-Capture นะครับ ซึ่งคุณจะได้เป็นเจ้าของบ่อน้ำมันด้านบนนี้กับสนามบินด้านล่างนี้โดยอัตโนมัติตั้งแต่ช่วงต้นเกมนะฮะ นั่นหมายความว่าคุณจะมีกำลังเสริมเรื่อยๆนะซึ่งเป็น unit ฟรีนะครับ แต่ฝั่งสีน้ำเงินเขาไม่ไปเก็บพลอยก่อนนะฮะเขามาเก็บแร่ทองตรงนี้ ในขณะที่ฝั่งสีส้มนี่เขาเก็บเพชรเก็บพลอยก่อนนะฮะไม่แน่ใจนะครับว่าทำไมคุณคูโดสเขาไม่รู้หรือเปล่าโอ้โหโอ้เจมส์โอ้โหเพิ่งจะเห็นนะครับผม เสียผลประโยชน์ฮะเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> โอเค สีน้ำเงินปล่อยพลร่มไปก่อนนะสีส้มก็ตามมาเช่นกันนะครับแต่สีส้มเนี่ยเล่นแมงมุมในช่วงต้นเกมออกฟลักมาด้วยเอาแมงมุมยัดใส่ไม่ยัดนะ เหมือนว่าออกฟลักมาเพื่อที่จะเอาไว้เคาน์เตอร์ตัวพลร่มหรือยังไงไม่ใช่นะ เอา engineer ยัดใส่ เราจะไปปล่อยตรงไหนครับแต่ที่แน่ๆโอ้โหพลร่มฝั่งสีส้มมาแล้วนะฮะณจุดนี้ อย่างดุเดือดเลยนะครับ ก็ถือว่าป้องกันบ้านได้ดีอยู่นะฝั่งสีน้ำเงินกันได้เพราะว่าเขาสร้างหมาออกมาเยอะนะฮะ ตรงนี้ว่ายังไงสีส้มจะเล่นอย่างไรต่อน่าจะเป็นไรโน่นะฮะจังหวะนี้ ไรโน่ต้องมาแล้วครับ ตรงนี้โอ้สีส้มเอามายึดบ่อน้ำมันนะฮะ ทำไมฝั่งสีน้ำเงินนี่ต้องสร้าง engineer มายึดคืนนะฮะ engineer เนี่ยถือได้ว่าเป็นตำแหน่งช่างทาสีของกองทัพนะฮะ เรียบร้อยโอ้โหเขายึดไม่ทัน <laughs> เสียดายมากเลยนะฮะโดน sentry gun ของสีส้มฆ่าตายก่อนนะครับ อย่างไวเลยฮะและตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงิน เข้าโจมตีแล้วนะครับ ไรโน่มา2คันแล้วข้างบนนี้มีพลร่มทหารเกณฑ์ลงมาอีก8ใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9คนอ๋อโอเค sentry gun ก็งอกขึ้นมาด้วยนะฮะกองทัพทหารเกณฑ์พยายามอย่างสุดชีวิตในการทำลายบ่อน้ำมันนะครับ ได้ไหมเอ่ยได้นะครับเรียบร้อยครับผมโอ้โห แลกกันไปนะฮะ ตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินไหลลงมาเลยนะ อย่างไว และตรงนี้ยังไงยังไง โอ้โหรอดออกไปได้นะฮะโอ้ตรงนี้มีลูกกรงป้องกันอะไรเนี่ยทางรถไฟหรือเปล่า ไม่ใช่ทางรถไฟน่าจะเป็นแค่อุโมงค์เฉยๆแหละ อ๋อตรงนี้ก็มีนะอ่ะแล้วในขณะเดียวกันยังไงครับเนี่ย ยังไงโอ้ทหารเกณฑ์สีส้มมา drop ตรงนี้นะฮะ sentry gun ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อคุ้มกันสนามบินนะฮะแต่มันก็ไม่ได้นะครับ ระยะยิงไม่ถึงนะฮะคุณต้องสร้างอีกกระบอกขึ้นมานะฮะณจุดนี้นะครับ ว่าไงสีน้ำเงินตังหมดด้วยนะฮะโอ้โห แล้วก็ต้องมาโฟกัสตรงนี้ด้วยนะฮะ2จุดเลยนะครับโอเค sentry gun ขึ้นมาแล้วนะฮะ ดีอยู่นะครับที่เขากดซ่อมไว้นะถ้าไม่กดซ่อมนี่ก็ไม่ได้นะฮะ แตกแน่นอนนะครับจังหวะนี้ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ป้องกันได้นะครับและจังหวะนี้ฝั่งสีน้ำเงินยังไงครับไรโน่ยังเหลือรอดอยู่1คันนะฮะ มีการ drop ทหารเกณฑ์ลงมาด้วยนะครับยัดใส่บ้านเรียบร้อยนะครับ แต่บ้านนี่แป๊บเดียวมันก็แตกนะฮะไรโน่นี่ damage มันเยอะอยู่แล้วนะครับ แตกไปตามระเบียบเอาสีน้ำเงินเข้ามาอีกรอบนะครับกะจะมายิงรถเก็บแร่เขานะฮะแต่ว่าสีส้มดึงไรโน่มาป้องกันได้ทันอยู่นะฮะตรงนี้อะไรเนี่ย civilian ที่พกปืนนะฮะ ก็ยิงเลยไม่เหยียบด้วยนะฮะ โอ้โห แตกสีส้มเคาน์เตอร์แล้วนะฮะจังหวะนี้คุณคูโดสสีน้ำเงินบอก GG แล้วนะฮะ ยังไงครับยอมแพ้สิครับโอ้โห โดนป่วนตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยนะฮะอย่างเดือดเลยนะครับตานี้แต่ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณวาลโกฮาร์ดฝั่งสีส้มนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ